สวัสดีค่ะโค้ชเชมมาแล้วค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของ 6 นิสัย 6 นิสัยต้องทำแบบนี้นะคะ ที่ทำให้ผู้ชายเบื่อคุณ หรือทำให้คนที่เขาคุยกับเรา หรือเขากำลังจะจีบเราเนี่ยเขาตีตัวออกห่างจากเราไป เมื่อเรารู้แล้วนะคะ เราจะได้ปรับปรุง แล้วก็พัฒนาตัวเองให้ดีขึ้น หรือพูดง่ายๆว่าเอ้ยถ้าเลิกได้เราควรเลิกทำ6นิสัยนี้ที่โค้ชกำลังจะบอกเลยค่ะ ข้อแรกเลย ผู้ชายจะเบื่อ แล้วก็รู้สึกไม่ค่อยชอบผู้หญิงที่เรื่องมากจนเกินเหตุ เรื่องมากจนเกินเหตุ หมายความว่า อ่ะไปกินอันนี้ไหมครับไปกินอันนี้ไหนเอาอะไรไหมนี่ก็ไม่เอาอันนั้นก็ไม่เอาอันนี้ก็ไม่ได้อันนี้ก็ไม่ได้สรุปแล้วยูจะเอาอะไรสรุปแล้วเธอต้องการอะไรพูดง่ายๆว่าเป็นคนที่เรื่องมากจนเกินไปเรื่องมากคือหมายความว่าทำตัวเหมือนฉันเนี่ยแบบเลิศเลอ perfect นะอันนี้ก็คืออันนี้ก็ไม่ได้อันนั้นก็ไม่ได้อันนู้นก็ไม่ได้แบบนี้ค่ะคือคนที่ไปด้วยหรือคนที่คุยกับคุณหรือคนที่กำลังเดทกับคุณอยู่เขาจะรู้สึกแบบ ไม่ค่อยโอเคกับพฤติกรรมของชีไม่ค่อยโอเคกับลักษณะที่แบบชีแสดงออกมาคุณรู้ไหมคะว่าเราอะ คนเราเนาะเราก็ไม่ค่อยโอเคกับคนที่ค่อนข้างที่จะเยอะเกินคำว่าเยอะเกินเนี่ยมันไม่ใช่เยอะแบบธรรมดาเยอะมากเยอะเกินไปซึ่งเชื่อไหมว่าก็มีผู้หญิงในลักษณะแบบนี้เช่นกันคนที่เยอะเกินไปส่วนใหญ่มักจะ ไม่ต้องมองหาหรอกเรื่องของความรักอะคือคุณวางแผนตัวเองให้ดีๆในอนาคตเลยว่าเพราะว่าคุณจะได้อยู่คนเดียวนะคะการที่เราเยอะเกินไปมันอาจจะทำให้เราไม่ประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักก็ได้ดังนั้นคือการเรื่องมากเราก็อาจจะเรื่องมากได้เป็นบางอย่างหมายความว่าเราเรื่องมากในสิ่งที่เฮ้ยฉันไม่ชอบอ่ะฉันก็เลยไม่เอาฉันไม่ต้องการฉันก็เลยไม่ทำแบบเนี้ยคือมันชัดเจนกับตัวเองไม่ใช่ว่าเรื่องมากทุกเรื่องอันนั้นก็ไม่ได้อันนี้ก็ไม่ได้คือบางครั้งมันก็เยอะเกินไปก็จะทำให้คนหนึ่งเขารู้สึกเบื่อเขารู้สึกรำคาญแล้วผู้ชายก็ไปมองหาผู้หญิงคนอื่นดีกว่าค่ะเนาะโอเคไหมสเต็ปถัดไปข้อที่2ค่ะ ลักษณะของผู้หญิงที่ทำตัวอย่างกับเป็นแม่คนที่สอง อันนี้คืออันตรายนะบางทีเราอาจจะแสดงออกไปโดยที่เราไม่รู้ตัวก็ได้เป็นแม่คนที่สองเนี่ยคุณเข้าใจไหมว่าเวลาที่ผู้ชายเขามาคบเขาอยากมีแฟนเนี่ยเขาก็ต้องการแฟนค่ะแต่ว่าพอเริ่มความสัมพันธ์มันก้าวสเต็ปไปเรื่อยๆแล้วไอการที่จะเป็นแฟนเนี่ยผู้หญิงก็เริ่มแสดงความเป็นเจ้าของแสดงอาการเหมือนแม่ของเขาเขามีแม่แค่คนเดียวค่ะเขาไม่ต้องการแม่มาเพิ่มดังนั้นแม่คนเดียวนี่ก็ทำให้หลายคนนี่ปวดหัวแล้วนะคะแล้วการที่คุณจะกลายมาเป็นแม่ของเขาเพิ่มอีกคนนึงหลายคนเขาจะเซกู๊ดบายกับคุณทันทีการที่เป็นแม่ของเขาอย่างเช่นจู้จี้จุกจิกอะไรยังไงสอนเขาสั่งสอนเขานู่นนี่นั่นคือคนเราเนาะบางทีเขาก็จะคิดเองได้ของเขาแหละค่ะเขาไม่ต้องการที่ให้เรามาสอนหรือต้องการให้เรามาแบบ มาเป็นแม่คนที่สองแต่ถ้าคุณอยากจะทำให้เขาดีขึ้นหรือคุณรู้ว่าเฮ้ยสิ่งที่เขาทำมันไม่ค่อยโอเคเราต้องเรียนรู้ที่จะรู้วิธีการสื่อสารทำให้ผู้ชายรู้สึกแบบสบายๆผ่อนคลายแล้วเปิดใจคุยกับเราไม่ใช่แสดงบทบาทมาเป็นแบบแม่คนที่สองมาสั่งตึ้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 ง ผู้ชายจะ say goodbye จากคุณทันทีค่ะโอเคไหมคะทุกคนค่ะ step ถัดไปข้อที่3นะคะลักษณะของผู้หญิงที่ขี้หึงแล้วก็อารมณ์ร้ายขี้หึงในที่นี้คือ ในเรื่องของความรักอะผู้ชายก็ชอบแหละผู้หญิงที่ขี้หึงความหึงเนี่ยมันทำให้เขารู้ว่าเราอะยังมีใจแล้วยังรักเขาอยู่แต่การหึงที่มันรุนแรงเกินไปแล้วเป็นการโมโหร้ายเกินไปเนี่ยผู้ชายเขาจะ กลัว ยกตัวอย่างเช่นหึงไม่ให้ผู้หญิงทุกคนเข้ามายุ่งย่ามหรือแฟนตัวเองทักทายมองใครไม่ได้ แฟนมองใคร เดินเข้าไปหาผู้หญิงคนนั้นทันทีมองอะไรอะไรอย่างเงี้ย <laughs> มีนะมันมีเหตุการณ์แบบนี้ในชีวิตจริงมองอะไรไม่เคยเห็นหรือไงอะไรแบบเนี้ยอันนี้คือหึงแบบจนเกินไปแล้วก็พอหึงปุ๊บน่ะมันทำให้ ไป ลุกลานคนอื่นนะคะนอกจากลุกลานแฟนตบตีแฟนอยู่ตรงนั้นด้วยไปว่าคนอื่นอีกด้วยแล้วก็เวลาโมโหร้ายนี่คือแบบว่า ขว้างของมีค่าปาเข้าของทำร้ายอะไรแบบนี้พัดลมยกทุ่มแตกกระจายหลอดไฟชังกะเลียปีนต่อย <laughs> ปีนเอาอะไรทุบหักพังแบบเนี้ยอันนี้คือโมโหร้ายหรือแม้กระทั่งแบบใช้ความรุนแรงค่ะอันนี้คือจะไม่มีใครที่จะสามารถที่จะทนกับผู้หญิงที่ลักษณะแบบนี้ได้นะคะโอเค step ต่อไปข้อที่4ค่ะ ผู้หญิงที่มีลักษณะโดยการที่ใช้จ่ายเงินเกินตัวการใช้เงินเนี่ยเราทุกคนก็ใช้เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วเนาะซื้อสิ่งของที่เราจำเป็นสิ่งที่เราต้องการสิ่งที่จะมาทำให้ชีวิตเรามันดีขึ้นพูดง่ายๆว่าซื้อในสิ่งที่มันยกระดับชีวิตเรามากขึ้นแต่หลายคนคือการใช้จ่ายเงินเกินตัวของเขาในที่นี้คือว่า ช็อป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 จนแบบว่าหมดเลยบัตรเครดิตหมดเลยอะไรก็หมดเลยช็อปกับสิ่งที่มันไม่ได้เอื้อประโยชน์ช็อปกับสิ่งที่มันไม่ได้สร้างประโยชน์ให้แต่การช็อปของคนคนนั้นคือช็อปแบบ ตามอารมณ์สำคัญไม่สำคัญไม่รู้ฉันจ่ายอย่างเดียวแล้วก็เงินหมดเกลี้ยงตลอดพูดง่ายๆว่าใช้เงินเกินตัวใช้คือเอาเงินอนาคตมาใช้ในปัจจุบันติดหนี้ติดสินเป็นหนี้กันแบบโอ้ยสารพัดทุกคนมีหนี้หมดค่ะเราสามารถมีหนี้ได้แต่ว่าหนี้นั้นเราต้องดูว่าเฮ้ยเราเอามาเพื่อที่จะทำสิ่งที่มันเกิดประโยชน์หรือว่าเอาหนี้นั้นมาเพื่อบริโภคใช้กินเล่นเก็ตไหมคะ เอาหนี้เพื่อมาใช้บริโภคกินเล่นเนี่ยอันนี้คือมันเป็นอะไรที่ฟุ่มเฟือยแล้วแต่ว่าถ้าเราเอาตรงนั้นมาแล้วมาลงทุนมานู่นนี่นั่นต่อให้มันจะขาดทุนเราก็เอาตรงนั้นมาลงทุนเราก็ยังสามารถที่จะ กู้มันกลับขึ้นมานะคะแต่ว่าการที่เอาไปกินเล่นการใช้เกินตัวเนี่ยมันจะติดไปตลอดชีพเลยพูดง่ายๆว่าต่อให้แฟนจะหาเงินมาเท่าไหร่เอามาถมคุณเท่าไหร่ยังไงก็ไม่เหลือ ครอบครัวที่ไม่สามารถจะเก็บเงินได้นะคะเราจะจนในอนาคตนะคุณเข้าใจไหมเนาะสเต็ปถัดไปข้อที่5ค่ะ ผู้ชายจะรู้สึกเบื่อผู้หญิงที่ทำตัวติดเขามากจนเกินไป เราเรียนกันแล้วใช่ไหมตอนที่โค้ชเอมได้ไลฟ์สดนะคะผู้ชายเนี่ย เขาจะมีโลกเขาจะแบ่งออกเป็น3อย่างเขาต้องการความรักความสัมพันธ์ต้องการความปรารถนาที่จะอยู่เคียงข้างกับแฟนของเขาแล้วอีกอย่างหนึ่งที่เขาต้องการคืออิสรภาพในชีวิตของเขาพูดง่ายๆว่าในส่วนที่มันเป็นโลกของเขาด้วยเช่นกันดังนั้นโลกของเขาเนี่ยบางคนก็เอาเวลานี้ไปออกกำลังกายไปตีกอล์ฟไปนู่นนี่นั่นคือทำในสิ่งที่เฮ้ยช่วงเวลานั้นมันไม่ต้องมีคุณเข้ามาเกี่ยวก็ได้นะพูดง่ายๆว่าเป็นอิสระเป็นเวลาของคนคนนั้นนะคะแต่ทีเนี้ยผู้หญิงที่ทำตัวติดเกินไปฉันจะติดหนึบเธอตลอดทุกเวลาฉันจะติดทุกช่วงจังหวะของชีวิตเธอ ผู้ชายจะเบื่อ แล้วก็ตีตัวออกห่างจากผู้หญิงแบบนี้ค่ะเพราะว่าอะไรคนเราโดยเฉพาะฝรั่งเนี่ยเราต้องการพื้นที่ต้องการสเปซส่วนตัวของตัวเองดังนั้นคุณต้องปล่อยให้เขาได้ไปใช้ชีวิตของเขาเมื่อคุณเข้าใจธรรมชาติของผู้ชายและผู้หญิงแบบนี้ปุ๊บนะคะมันจะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณดีขึ้นเหมือนที่โค้ชบอกแล้วผู้ชายต้องการความผูกพันความรักใคร่ความใกล้ชิดขณะเดียวกันผู้ชายก็ต้องการอิสระด้วยอย่าลืมข้อนี้นะว่าเขาต้องการอิสระดังนั้นเราต้องให้เขาทั้ง3ข้อเต็มๆเมื่อเราไม่ให้เขาปุ๊บ เขาจะเหมือนการถูกบังคับหรืออะไรสักอย่างหนึ่งในการวิธีคิด mindset ของผู้ชายค่ะดังนั้นเราต้องศึกษาพฤติกรรมข้อนี้ให้ดีโอเคไหมสเต็ปถัดไปข้อที่เท่าไหร่ละคะลูก1 2 3 4 5 6ผู้หญิงที่ทำตัวเจ้าชู้ นิสัยแบบนี้ค่ะจะทำให้ผู้ชายรู้สึกเบื่อคุณการที่เราคบเป็นแฟนแล้วตกลงปรงใจเป็นแฟนแล้วเราไม่ใช่อยู่ในสถานะเดทถูกไหมคะถ้าเกิดว่าเราอยู่ในสถานะเดทนั่นหมายความว่าเราสามารถเลือกได้เราไม่ได้ทำตัวเจ้าชู้แต่ถ้าเกิดเราอยู่ในสถานะที่เป็น relationship คบกันเป็นแฟนแล้วพูดง่ายๆคือการคบกันเป็นแฟนมันยังมีสิทธิ์ที่จะไปคุยกับคนอื่นหรือไปจีบคนอื่นแนวแฟนอีกไหม ถามจริงมันได้ไหม ได้แต่ว่ามันจะเข้าคอนเซ็ปต์ผู้หญิงเจ้าชู้แล้วเมื่อเราเข้าคอนเซ็ปต์ผู้หญิงเจ้าชู้แบบนี้ ความเชื่อใจในเรื่องของความรักเวลาคนมองเราอ่ะเขาจะสามารถเชื่อใจคุณได้ไหมว่า คุณจะซื่อสัตย์ในเรื่องของความรัก เชื่อใจไม่ได้ถูกไหมในเมื่อเชื่อใจไม่ได้แบบนี้เขาก็เกิดความรู้สึกแบบนี้เช่นกันค่ะพอเกิดความรู้สึกแบบนี้ปุ๊บ เขาก็เทเราทันทีเป็นโค้ชเอ็มโค้ชเอ็มก็ไม่คบค่ะคนที่เราไม่สามารถที่จะเชื่อใจโดยเฉพาะในเรื่องของความรักได้เนี่ย มัน มันไม่ work ในความสัมพันธ์นะคะ มันไม่ work ในความสัมพันธ์ ดังนั้นคือเลือกที่จะจบดีกว่า โอเคไหมคะ ดังนั้นถ้าใครสนใจนะคะ ที่จะบูชาหยกในเรื่องของความรักอาจจะเป็นน้องคนนี้เนาะ ดึงดูดรักแท้ ใครที่ยังไม่เจอรักแท้ ใครอยากเจอเนื้อคู่ อยากให้ชีวิตประสบความสำเร็จในเรื่องของความรัก มีวิบากกรรมความรักเยอะเหลือเกินค่ะ คุณต้องบูชาเส้นนี้ แล้วถ้าสมมุติว่าโค้ชขาอยากได้สายเปย์ด้วยอยากได้แฟนที่ดี คุณต้องบูชาเส้นนี้สองเส้นคู่กันเลย ปกติเส้นหนึ่งมันจะมีอีกราคาหนึ่ง แต่ถ้าสองเส้นคู่กันทัก inbox หาโค้ชเอมเลย โค้ชจะให้ราคาพิเศษคุณ บอกเลยนะว่าก่อนปีใหม่ เพราะว่าพอปีใหม่ปุ๊บมันก็จะปรับเป็นราคาอีกหนึ่งแล้วนะคะ ดังนั้นของดีของพิเศษมันผ่านการปลุกเสกมาเรียบร้อยแล้ว มันไม่ใช่แค่หยกธรรมดา แค่หยกธรรมดามันยังมีความเป็นสิริมงคลเพิ่มมากขึ้นแล้ว แต่นี่คือเป็นหยกที่ผ่านการปลุกเสก คุณไม่ต้องคาดหวัง คุณไม่ต้องคิดเลยว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น มันจะมีพลังแห่งการดึงดูดทั้งการเงินและความรักรุนแรงมากนั่นเอง ใครสนใจก็ทักโค้ชเอ็มมาได้เลยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ